ได้เลยครับ
เริ่มเลยนะ
เอาเอา
อาวินช่วงนี้ช่วงนี้บินบ่อยเนาะ
อ่ะเป็นไงพี่วินเราอยู่
ครับ
ได้นอนบ้างไหมเนี่ย
เดือนหนึ่งเราอยู่เมืองไทยกี่วัน
บิน
เออ
บินเป็นนกเลยครับช่วงนี้ก็คือเวลานอนคือนอนบนเครื่องอย่างเดียวครับผมอย่างล่าสุดเนี่ยไปเกาหลีไปงานที่เกาหลีมาเสร็จเนี่ยเราก็บินกลับมาถึงประมาณแบบสี่ทุ่มแล้วและอีกเช้าหนึ่งแบบตีห้าเราก็ต้องออกไปบินไปออสเตรเลียต่ออะไรเงี้ยครับก็
อืม
เรียกว่าใช้ชีวิตบนเครื่องช่วงเวลานี้ไม่ค่อยได้อยู่ไทยครับผม
อ่า
อันนี้คือไปทำงานเนี่ย
ไปทำงานหมดเลยครับเดือนนี้ก็จะบินเยอะมากๆจริงๆเดือนนี้ไปประมาณห้าห้าถึงหกประเทศได้
อ่า เออจริงๆมันปรับตัวยังไงบ้างกับการที่ต้องเตรียมตัวบินในแต่ละประเทศในแต่ละงาน
เออ time zone ก็ไม่เหมือนกัน
คือปรับตัวยังไงอะครับจริงๆผมว่ายังปรับไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราบินไปด้วยความที่เหมือนเราได้นอนบนเครื่องเยอะแต่ว่าเราลงไปเรายังมีความเหนื่อยอยู่ดีอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามพยายามนอนเยอะๆพอมีมีช่วงเวลาที่เราได้พักเราก็พยายามพักให้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
เออในแต่ละงานเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างที่ต้องศึกษางานยังไงบ้างเพื่อไปถึงปุ๊บทำงานได้เลย
อ๋อถ้าเป็นด้านถ้าเป็นด้านการทำงานเนี่ยคือเราเราพร้อมอยู่แล้วเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วเรารู้ detail ของการทำงานในณอีเวนต์นั้นๆหรือว่าณงานนั้นๆที่เราต้องไปทำอยู่แล้วครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของร่างกายเนี่ยบางทีมันเรื่องของ time zone ที่มันเวลามันเปลี่ยนเนาะ
เปลี่ยน
อย่างสมมติเราแบบเฮ้ยนอนมาแล้วไปถึงเนี่ยเอามืดอีกแล้วนอนอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
มีแบบว่า
พยายามใช้ชีวิตไป
มันเป็นถึงขั้นแบบป่วยหรืออะไรอย่างนี้เลยไหมแบบว่าแบบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
เจ็ตเออ
ยังเลยครับยังยังดีอยู่ครับยังดีอยู่
แต่ว่า jet lag jet lag บ้างเนาะ
และอาการ jet lag มีไหม
jet lag มีบ้างครับแน่นอนเลยครับ
มันเป็นอาการยังไงบ้างเวลาแบบต้องบินไปอ่ะถ้าไปปารีสหรือไปอิตาลีหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือผมว่ามันเป็นเรื่องของ time zone มากกว่าที่มันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยครับคือบางทีอย่างที่เราเคยไปอย่างนิวยอร์กเงี้ยครับผมคือเราไปถึงที่นิวยอร์กปุ๊บเราลงเครื่องปุ๊บเนี่ยเราทำงานเลยทั้งๆที่จริงๆคือมันคือแบบตีหนึ่งตีสองของที่ไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องลงไปแล้วเราก็แต่งหน้าทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะแบบเหนื่อยแต่เราก็พยายามฝืนเพื่อที่จะได้ปรับให้ตรงกับ time zone ของแต่ละประเทศ
อืมอืมแล้วจริงๆมันปรับได้ไหม
ปรับได้ไหมแต่ผมว่ามันต้องใช้เวลาของผมบางทีมันไปแต่ละประเทศแล้วมันแบบว่าช่วงเวลาอย่างอยู่แบบสองคืนอย่างเงี้ยตอนนั้นไปนิวยอร์กอยู่แค่สองคืนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือปรับไปปุ๊บแล้วก็ต้องปรับกลับแล้วอะไร
อ่าอ่า
ส่วนส่วนตัวรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปไหมครับหรือว่า
โอ้ยังไหวครับยังไหว
เอ้
ยังไหวยังไหวได้เลยครับ
ย
จริงๆมีคิดไหมว่าเราอยากไปถึงปุ๊บอยากจะอยู่ยาวสักเป็นห้าวันหน่อยไม่ได้สองวันแล้ววันที่สามบินกลับยังไม่ได้เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คือคือมันแล้วแต่โอกาสแล้วก็งานตารางงานของเรามากกว่าครับคือถ้าเกิดว่าตารางงานเนี่ยมีงานทั้งหมดสามวันอะไรเงี้ยแล้วก็จะอยู่นานหน่อยครับผมแล้วก็บินไปอีกประเทศหนึ่งอะไรแต่ว่าถ้าเกิดงานแค่วันเดียวเราก็จะพยายามไม่ได้เสียเวลากับประเทศนั้นมากเพราะเราต้องไปทำงานอื่นต่ออะไร
อืมชอบไหมชอบบินไหมชอบอยู่บนเครื่องไหม
ก็ <laughs> ก็เหนื่อยนิดนึงแต่ว่าก็สนุกดีเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเรื่อยๆที่เราได้ไปเจอแต่ละประเทศใหม่ๆครับ
เป็นไงบ้างหลายคนมองว่าเราก็ไปเจอคนดังทั้งที่เราก็เป็นคนดังไปเจอกับคนดังมันมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีใจครับ เพราะว่าจริงๆ คือเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะมีโอกาสได้เจอเอ่อเซเลบริตี้ของต่างประเทศเนาะเราได้แต่ติดตามเขาอย่างผ่าน media ผ่านสื่ออย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยพอมีโอกาสได้ไปเจอตัวเป็นๆคนจริงๆเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็โอ๊ยไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆก็รู้สึกว่าเริ่มปรับตัวได้แล้วเริ่มเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าจะเข้าหายังไงชวนคุยยังไงได้บ้าง
เออเออเออ เออ
มีเจอใครแล้วเราแบบประทับใจเป็นพิเศษไหม
อยากไปเจอคนไหนที่แบบรู้สึกว่าประทับใจที่สุด
เคซี่ไหมที่แบบ
เออ
เออที่แบบคนไหน
หัวใจเต้นแรงที่แบบว่า
ที่แบบเจอคนนี้แล้วโอ้โหไม่น่าเจอกันได้อะไรอย่างเงี้ย
ประทับใจที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆประทับใจแทบทุกคนเลยนะ เพราะว่าเราเห็นติดตามทุกคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าที่ประทับใจมากๆเลยน่าจะเป็นซงคัง
อ๋อ
คือเขาเขา nice มากๆเลยครับ แล้วก็เขาก็มาคุยกับผมเลยแบบเดินเข้ามาหากันเดินเข้ามาทักทายกันก่อนเลยอะไรครับ ก็ประทับใจครับดีใจ
แต่โครงหน้าเราก็เหมือนเขาเนอะ
เหมือนรอรอเหมือนกัน
โอ้เหรอครับ
เออ
เวลายืนถ่ายรูปด้วยกันน่ะ
เหรอครับอาจจะแบบ
ส่วนสูงอะไรอย่างเงี้ยเออ
คล้ายๆใกล้เคียงครับ
อ่าก็เรียกว่าเป็นหนึ่งคนที่แบบว่าประทับใจเนาะ
ครับใช่ครับ
อ่า
ความเป็นกันเองของเขา
ใช่ความเป็นกันเองของเขาครับ
อันนี้เรื่องสุขภาพก็คือยังแข็งแรงไปได้อยู่
ยังแข็งแรงครับเพราะว่าดื่ม Hershey Let's Move ทุกวันเลย แน่นอนว่า
ค่ะ
เออ
สุขภาพยังร่างกายแข็ง
วินลูก เพราะหลายคนมองว่าพอวินป่วยทีวินก็จะป่วยชุดใหญ่แล้วก็คือแบบ
ใช่ครับคือ
admit เลย
<laughs> เหมือนเราใช้มันหนัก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 แล้วเราค่อย admit ทีเดียว
ก็ใช้แต้มบุญไปหมดแล้วเหรอ
ใช้แต้มบุญ
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าหวังว่าก็ต่อไปก็ดีขึ้นครับ เราก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอจริงเพราะบางทีเราแบบอย่างปีก่อนๆเราหักโหมเราทำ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 จนไม่ได้พักเลยแล้วมันก็จะจนมันร่างกายมันไม่ไหวมันก็ทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายาม balance ดี
อ่าแล้วอย่างนกน้อยนกน้อยคนนี้จะบินไปไหนอีกหลังจากนี้
ๆหลังจากนี้จะมีไปมิลานครับ อุ้ยบอกได้ยังฮะยังไม่ประกาศ
เอาพูดไปแล้ว
ได้นะ
เลย
ค่ะวิน
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วด้วย
พูดไปแล้ว
พี่อีพี่อีมองไม่ทันเอาเขาพูดไปแล้วค่ะ
ครับผม ก็เป็นแฟชั่นแฟชั่นโชว์ fashion week นะครับเป็นแฟชั่นโชว์ของผู้หญิง
Fashion Week ใช่ไหม
เออเออ
อย่างปีก่อนหน้าเนี้เราก็มีโอกาสไปแฟชั่นโชว์ของผู้ชายครับ ปีนี้เราก็เลยมีโอกาสได้ไปของผู้หญิงบ้าง
จริงๆพอทำงานต่างประเทศมันได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์หรือว่ามันได้กลับมาใช้ในชีวิตกับเรายังไงบ้าง
ก็จริงๆได้เยอะมากเลยนะครับ เราได้เห็นวิธีการทำงานของเขาที่หลากหลายรูปแบบด้วยนะครับผมแม้กระทั่งจริง ๆ คือของที่มีผมมีโอกาสได้ไปถ่ายหนังของตัวของฟิลิปปินส์นะครับที่ถ่ายที่ฮ่องกงก็รู้สึกว่าเฮ้ยการทำงานนั้นเป็นรูปแบบที่เราสามารถนำปรับมานำมาปรับใช้ในการทำงานของเราได้เยอะเลยครับ
อืม
อาวิน
เอาไปร้องข้ามกำแพงค่ะ
เออหรอ
อ่าแล้วคือหลายคนหลายคนฮือฮาที่ออกมาข้ามแพงกับเนเน
เออบอกฟังมาแล้วค่ะ
่
ครับ
เออ
ใช่ผมก็ดีใจมากในที่สุดผมก็ทายถูกแล้ว
เออ
นะครับผมก็เป็นเป็นการคาดเดาคือเรามีการคิดไว้ละหนึ่งสองสามสี่ว่าน่าจะต้อง
ทำการบ้านไปแล้ว
เออ
เป็นใครสักคนนั่นแหละ เพราะว่าแบบเราก็ไม่ค่อยได้ทำร่วมงานกับใครเยอะมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย plan ไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบหนึ่งสองสามสี่แน่นอนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราอยู่หน้ากำแพงแล้วเราได้ยินเสียงร้องปุ๊บเรา โอ้ใช่เลยว่าเราเพิ่ง
ไม่พี่โผ
<laughs> ไม่แน่นอนเพราะว่าเราแบบได้ยินเราเพิ่งอัดเพลงกับเขาไปเราเพิ่งมีซิงเกิลกับเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวเราจะมีแบบว่าอยากแบบออกด้วยกันแบบจริงจังเลยไหมแบบซิงเกิลด้วยกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีโอกาสก็น่าสนใจมากๆเลยครับ
น้องเขาในขนาดแบบน่ารักอะน่ารักไหมแบบว่าแบบ
น่ารักมากเลยครับ คือพี่เน่ก็จริงๆรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยถ่ายคั่นกูแล้วนะครับผมก็ประมาณ สามสี่ ปีแล้วเพราะว่าพี่เน่ก็อยู่ในซีรีส์คั่นกูเหมือนกันครับก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
เห็นความจิ้นไหมว่าแฟนๆจิ้นกับคู่เรามากอะไรอย่างเงี้ยคิดไหมว่าไอ้การร้องครั้งนี้มันจะเป็นการจิ้นได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ดีใจครับที่ทุกคนชื่นชอบนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าเป็นยังไง แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีโปรเจกต์ในอนาคตที่น่าสนใจน่าติดตามอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะร่วมโปรเจกต์นั้นด้วยครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวถามเรื่องแฟนว่าอยากเห็นผลงานกับพี่ไบร์ทอีกอะไรเงี้ยจะ
อันนี้คือเราหมด
ครับ
มีโอกาสไหมเออ
เราครบ fan meet ของเราแล้วใช่ไหมที่ไปกับไบร์ทอ่ะ
ที่ไปกับไบร์ทสุดท้าย
ยังไม่ครบครับก็จริงๆว่าเดี๋ยวเรามี
เออเหลือที่ประเทศ
เออ
ไปเอ่อไต้หวันด้วยกัน
อ่า
ครับผมก็เดี๋ยวทุกคนก็รอติดตาม แล้วก็มีอีกประเทศหนึ่งก็คือ Cambodia
อ่า
นะครับที่ทุกคนจะได้เห็นงานคู่ด้วยกัน
ซึ่งก็เป็น fan meet เต็มรูปแบบใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ fan meet คู่ครับ
อืมอ่าก็เรียกว่าเออ
เออเป็นเป็นไงบ้างหลายคนเรียกร้องว่าอยากเห็นงาน
เอออยากเห็นงานคู่
คู่ที่เมืองไทยบ้าง
ครับผมก็ก็แล้วแต่โอกาสเหมือนกันว่าโอกาสจะมีให้ได้ทำงานร่วมกันสองคนอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในส่วนตัวก็อยากร่วมงานกับพี่เขาเสมออยู่แล้วครับผมไม่ได้ติดอะไร
อ่า แต่หลายคนก็ชมว่าเราก็ยัง support กันดีอยู่
support กันดีครับ
อ่า
เออเพราะหลายคนตกใจว่าแม้เอออีกคนเขาจะไม่ได้อยู่ในค่ายหลายคนกลัวสึกว่าอาจจะมาเจอกันไหมหรือว่ามีโอกาสได้เจอกันบ้างไหมหรือว่ายังไงอย่างเงี้ย
อ๋อคือในคือในด้านส่วนตัวเราเราเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมอยู่ตลอดอยู่แล้วครับผมไม่ว่าเราจะไปนัดกินข้งกินข้าวเจอกันอะไรเงี้ยเราก็คุยกันเฮฮาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อยู่ในอยู่ใน ไอ จี แล้วก็ทัก ดี เอ็ม กันแบบว่า
เออ
reply story กันตลอดอะไรเงี้ยครับผมก็เหมือนเดิมครับความสัมพันธ์เหมือนเดิมแน่นอน
อ่า
เรียกว่ามิ
ครับผม
แสดงว่าไบร์ทวินก็ยังพายเรือกันได้ต่อ
ใคร
เพราะหลายคนมองว่าเป็น The Legend เป็นตำนานหรือเปล่าไม่แต่ตอนนี้พายเรือกันได้อยู่
เออ
<laughs> ครับผมก็สำหรับผมก็คือยังเป็นพี่น้องที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันเสมอ
ก็คือมิตรภาพมันก็ยังอยู่ตลอดเนาะ
แต่แอบ
แน่นอนครับ
แอบมีใจหายก็ไหมครับใจหาย
อืม เออ
อืม
ใจหายอะ
ต้องถึงแล้ว
ใจหายครับใจหายใจหายครับผมแล้วก็เราก็เคารพในการตัดสินใจของเขาอยู่แล้วครับผมก็ต่อให้เขาจะเลือกในการเดินทางในเส้นทางการทำงานของเขาเป็นรูปแบบไหนก็ตามอะไรเงี้ยยังไงยังไงความเป็นพี่น้องมิตรภาพของเราก็ยังเป็นเหมือนเดิมเสมอไปครับ
เพราะการร่วมงานก็มีได้แม้จะคนละสังกัดก็ได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ก็แล้วแต่โอกาสเนาะ
ใช่ครับ
ได้โอเคครับขอบคุณ
ใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ดีค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ซับหน้าก่อนซับเหงื่อก่อน